สวัสดีนะครับ เช้าวันอังคารที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่อยครับมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกับตลาดนัดโคกระบือ เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัดยะโสธรนะครับวันนี้บรรยากาศคึกคักนะครับ ผู้ชมหลายอยู่นะครับ ว่ากันหลายนะมึง
เอากำไรตัวละพันกว่าบาท
งานกำลังต่ออยู่นะครับ สาวน้อยสูงร้อยสี่สิบ ครับงามหัวโล้นนะครับคุณโล้นคุดเขา ครับ แม่สาว ค่าเจ้าบาทนะครับผม สามหมื่นห้าพันนะ สามหมื่นห้าพันหนังหนาหย่นเลยนะ ครับ ครับสามหมื่นห้านั่นนะสามหัวโล้นครับมีเขา แม่นี่ค่าเจ้าบาทครับเนี่ย
สามสิบสองครับ
สามสิบสองนะครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หกแปดเก้า
หกแปดเก้า
สามแปดสี่สี่
สามแปดสี่สี่นะครับสนใจโทรมาสอบถาม
ต่อได้อีกอยู่ดิ
ต่อได้อยู่
บ่แม่นว่าต่อบ่ได้ที่ห้อง
ห้องต่อได้อยู่นะครับสองสาวนะครับงามๆ
สาวน้อยสาวบ้านร้อน
แกงนี่สี่ตัวเจ็ดหมื่นห้า สูงร้อยสามสิบบวกร้อยสามหานะครับ ครับ แม่ลูกนะครับ หมื่นแปดพันห้าร้อยสิ ในห่างให้หมื่นห่างครับ ในห่างให้หมื่นห่าง โอ้สูงร้อยสี่สิบ คมละหมื่นนะแม่ลูกนะครับแม่น้อยนะครับ ผมละหมื่น โอ้แน่นนะครับการจราจรติดขัดวันนี้นะครับ มีมุมท้ายเลยนะครับ แดงๆงามๆสูงร้อย สี่สิบห้า ในห่างให้สองหมื่น นะครับ ราคาเปิด สองหมื่นเก้าพัน นะครับ สองหมื่นเก้าพัน ครับนมสีนมงามอยู่ นมสีนมงามอยู่ โอ้ ส่ง วันนี้ สูงร้อยหกสิบนะครับเปิดมาเศร้าหา เศร้าหาหาร้อยนะครับเวียดนามต่ออยู่
สามหมื่นพันสาม
สามหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสันนะครับร้อยห้าสิบอยู่ร้อยตัวผู้นะครับ ครับ ยังร้อยสามหมื่นอยู่นะครับนี่นะครับ ตอนนี้ก็สามสิบสองโอ้ได้ขายนะครับ นี่นะครับ ร้อยนี่พี่น้องครับ ร้อยผู้ใหญ่นะครับ นะครับ สามสองนะครับสามหมื่นกว่านะครับ นะครับ ตัวผู้ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับร้อยห้าสิบห้าบวกเนี่ยตัวผู้นะครับ นะครับมีเนื้อมีหนังอยู่นะครับ อ้วนๆแย่ๆก็ได้สามสองนะครับนั่นนะครับ วันนี้งัวหนาแน่นอยู่นะครับ ปริมาณการซื้อก็เอื่อยๆนะครับ พายุเข่าด้วยว่าครับ ครับอาจจะเป็นการชะลอตัวนะครับชะลอตัวของ อ่ากำลังซื้อนะครับ ดีมากนะครับสต็อกยังผันผวนอยู่นะครับกะปริมาณสต็อกยังพันถือครับ กำลังบริโภคกับสต็อกยังบ่ทัน balance กันนะครับ นะครับ อาทิตย์ที่แล้วซื้อ ซื้อคล่องนะครับซื้อหลายนะครับอาทิตย์นี้ก็เลยเอื่อยๆเนี่ยจักหน่อยนะครับนับอังคารนี่นะครับอังคารนี่เอื่อยๆเนี่ยจักหน่อยนะครับ นะครับ พายุเข้านำนะครับ เดินทางบ่สะดวกนำนะครับพายุเข้านะครับ ขนส่งนะครับ ปัญหาครับจุดพักนะครับ การเดินทาง โอ้แต่ว่าตัวผู้ใหญ่ได้ขายนะครับได้ขายหลักสามนะครับตัวผู้ใหญ่นะครับ ร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับร้อยหกสิบนะครับ ตัวผู้ประมาณร้อยสามสิบหมื่นนี่หมื่นสามนะครับ ครับ ตัวแม่กับ หมื่น หมื่นสามนะครับ มื่อนี้มื่อนี้ร้อยเลี่ยง นะครับร้อยเลี่ยงกับลงนะครับ ครับ ครับหมื่นสามร้อยนี่นะครับ หมื่นสองหมื่นสามนะครับ สูงร้อยสามสิบนะครับมื่อนี้นะครับ สาวหน่อยนะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับเปิดมาสองหมื่นพันนะครับ แม่สูงร้อยสามห้าบวกนมซีอยู่นะครับเครื่องเหลืองนะครับ อมนะครับ ครับ สดๆที่เด่นลูกประมาณตัวที่สองบ่เกินสองตัวนะครับ
ลูกตัวแรกครับ
ลูกแรกว่าครับนะครับลูกแรกลูกสองกำลังสิมานะครับ เอาลูกสาวคนนี้นะครับ อ่าเป็นสีจำปานะครับ ขอบหูดำ แข้งขาดำสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
หนึ่งสองห้า
หนึ่งสองห้า
ศูนย์ห้าสี่สี่
ศูนย์ห้าสี่สี่นะครับสนใจโทรมาสอบถามมึงนะ ครับเป็นนะ ลูกแม่ลูกลูกแม่นะครับนี่ครับ ต่อได้อยู่นะครับป๋าเป็นว่าต่อได้อยู่นะครับ ครับ มันนี่ร้อยเนื้ออ่อนครับสิบเก้า แม่แยกลูกสูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะมีเนื้อมีหนัง สิบแปดเวียดนามให้สิบแปด ขาดกันอยู่พันหนึ่ง อืมนะครับเอาพ้นแล้วนะครับ โทรมาจากกาฬสินธุ์นะครับ
บ่อันหัวน่ะวะ
โอ้โอ้ รถติด สองตัวสามหมื่นสองนะครับ ชาโลเล่เนื้อแน่นๆนะครับไปขายดีนะครับ อันนี้สิบห้า เมื่อนี้ ร้อยเนื้อจากอ่อนนะเวียงลงนะครับเวียงลง ร้อยเนื้อเวียงลงนะครับเดี๋ยวนี้นะครับ
หลักหมื่น เป็นอย่างละผู้ฮะไปถอดใส่เหรอ โอ้ยอยู่หม่องเก่าแปดพัน
อืม
แปดพันหาวกาบาน
<laughs> อืม สาวสามว่าหายนะ <laughs> สูงร้อย สี่สิบบวกนะครับ ร้อยสี่สิบห้านะครับ อืม สองตัวนะครับสี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย สี่หมื่นเก้าพันห้าร้อย สูงร้อยสามห้านะครับ อ้วนๆครับ ตัวละสองหมื่นกว่านะครับ นะครับอ้วนๆมันๆก็ได้อยู่นะครับ ครับอ้วนๆหนาๆก็ได้สองหมื่นห้านะครับ เศร้าสี่นะครับ อันนี้เวียดนามให้รอดสองนะครับ นะครับ ตัวนี้ยาวสูงยาวอยู่แต่ว่าห่างบางนะครับได้กันแล้วตัวนี้ นะครับ ตัวนั้นเวียดนามให้รอดสองอันนี้อ้วนๆเป็นคู่อันนี้ เดี๋ยวเศร้ากลัวอยู่นะครับหนาๆนะครับ เมื่อนี้พอไปได้นะครับ บรรยากาศซื้อขายก็มีเรื่อยๆนะครับ ได้ขายหลายอยู่นะครับ เอาฝ้าก็เริ่มเปิดเนี่ยแล้วนะครับ นะครับ แต่ว่าราคาสู่นัดที่แล้วบ่ได้นะครับ ราคาอยากเวียงลงหน่อยหนึ่งนะครับ ปริมาณการซื้อกับพ่อมีนะครับ สู้นัดที่แล้วบ่ได้นะครับ ครับนัดนี้ชะลอตัวนิดหน่อยนะครับ เอียงลงแล้วก็ชะลอเล็กเล็กน้อยนะครับ ตัวชะโลเล่ก็ยังขายดีนะชะโลเล่นะ เป็นพวงนะครับ อ้วนๆหน้าหนาก็ได้ขายหลักสองหมื่นอยู่นะครับ แล้วเป็นบางเป็นบางตัวนะครับ